ตื่นเช้าขึ้นมาก็มีข่าวผัวเมียฆ่ากันตาย หึงหวงบ้างอะไรบ้างนะฮะ ใครจะหาผัวหาเมียก็ นะครับนอกจากจะดูว่ารูปหล่อ นะครับหน้าตาดีอย่างเดียวไม่พอสมัยนี้ต้องดูสันดานดูนิสัย นะครับถ้าเป็นคนดุร้ายนะโมโหร้ายนี่ก็อย่าเอามาทำผัว นะครับเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวก็จะมาฆ่าคนตายหึงหวงอะไรกันนะฮะ นะครับเนี่ยกรณีแม่บ้านโรง โรงแรมแห่งหนึ่ง นะครับวันนั้นก็โดนแทงไปตั้งสิบเอ็ดแผล หึงหวงกลัวเมียจะกลับไปหาผัวเก่า นะครับเพราะนั้นเรื่องชู้สาวนี่มันเรื่องอันตรายมากผมเองก็เป็นทนายความเป็นเจ้าของสำนักงานนักสืบมีคดีพวกนี้เยอะ นะฮะคนที่มาจ้างสืบชู้สาวนี่เยอะมากเลย นะครับส่วนใหญ่เรื่องความหึงหวง บางคนก็ไม่อยากจะได้ผัวแล้วครับแต่อยากเอาชนะไม่อยากยอมแพ้ ไม่อยากเสียหน้าเสียผัวเสียอะไรต่างๆอันนี้ก็จะเป็นปัญหานะฮะ นะครับอันนี้ก็คดีชู้สาวนับวันก็เยอะขึ้นศาลเยาวชนนี่เต็มไปด้วยคดีชู้สาว เมียหลวงเมียน้อยเยอะ นะครับ ไอ้ประเภทแย่งเมียชาวบ้านเขาเนี่ยมันมีน้อยมีเหมือนกันแต่ไม่มาก แต่ถ้าแย่งผัวชาวบ้านเนี่ยเยอะ นะก็แสดงให้สังคมไทยเนี่ยมันก็ชอบมีผู้หญิงบางคนเนี่ยชอบไปแย่งผัวชาวบ้านเขานี่ก็เยอะ นะครับส่วนผู้ชายที่มีเมียน้อยก็ส่วนใหญ่จะเป็นคน เป็นผู้ชายที่เขาเรียกอะไรมีฐานะ ไม่เกี่ยวกับหน้าตาแล้วครับ นะ นะครับหน้าตามีเมียน้อยนี่ก็นะเมียหลวงก็จะไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่ เพราะหน้าตามันกินไม่ได้ นะเปลี่ยนเป็นเงินไม่ได้ความหล่อนะฮะสมัยนี้ก็ต้องเอาความรวยความรวยก็ต้องมาก่อนความหล่อ เพราะฉะนั้นผู้ชายคนไหนแล้วแต่ ถ้ามีความรวยเนี่ยนะก็สามารถสะกดใจผู้หญิงได้เพราะสะกดด้วยเงิน สมัยก่อนสมัยก่อนก็สะกดด้วยความหล่อเดี๋ยวนี้สมัย ด้วยเงิน นะยิ่งแก่ยิ่งดี นะ ก็มีบางคนบอกชอบชอบผู้ชายแก่ๆยิ่งแก่ยิ่งดีเพราะอะไรฮะเงินยิ่งเยอะ เงินดี ที่ดีนี่ไม่ใช่อะไรแล้วครับไม่ใช่ลีลาดีแล้วครับเงินดี นะเพราะฉะนั้นนะก็มีผู้หญิงบางคนที่ชอบผู้ชายแก่ๆนะก็คือมีเงินถ้ามีเงินแล้วก็จะก็จะมีเมียน้อยนะฮะ แต่เวลายากจนก็อยู่กับเมียได้นี่ก็นี่ก็เป็นปัญหาครอบครัวที่นะครับที่เป็นมานานแล้ว นะเวลายามจนก็อยู่ด้วยกันได้ร่วมทุกข์ได้ แต่เวลารวยร่วมสุขไม่ได้ พอรวยแล้วก็เริ่มจะมีเมียน้อยเริ่มนอกใจเมียนี่ก็ปัญหาสังคม นะนะครับอีกอันก็คือคนที่มีตำแหน่ง นะตำแหน่งราชการตำแหน่งการเมืองที่สามารถจะ รับเงินใต้โต๊ะหาประโยชน์จากตำแหน่งหน้าที่ นะครับไม่ว่าจะเป็นอธิบดีรัฐมนตรี นะเป็นผู้กำกับเป็นผู้บัญชาการเป็น ผอ.อะไรพวกนี้ พวกนี้จะมีปัญหาเรื่องเมียน้อยเยอะโดยเฉพาะตำรวจนี่เยอะมากนะนะฮะผมเป็นทนายให้เมียตำรวจหลายคนนะก็ก็ ตอนไม่มีตำแหน่งก็ เป็นผู้กำกับเป็นรองผู้กำกับสืบสวนผู้อะไรต่างๆที่มัน นะมีช่องช่องทางมีอะไรต่างๆมีรายได้เสริมมีเบี้ยเลี้ยงมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เนี่ยพวกนี้ก็จะเริ่มมีเมียน้อยก็เป็นคดีความในศาลเยอะนะครับ นะส่วนใหญ่จะเป็นตำรวจที่เก่งๆตำรวจที่มีรายได้สูงมีรายได้พิเศษมีเบี้ยเลี้ยงมีอะไรต่างๆอื่นๆนะ นะเอ่อหรือมีผลประโยชน์ด้านมืดอ่ามีเยอะๆมีเงินอะไรที่มากกว่าเงินเดือนเนี่ยเนี่ยก็เริ่มเริ่มมีมีภรรยาน้อย นะครับก็คือตำแหน่งที่สามารถหาเงินหาทองได้แต่ถ้าเกิดว่าตำแหน่งจนๆเนี่ยไม่ค่อยมีเมียน้อยแล้ว แต่ถ้าจนอยู่แล้ว นะแล้วมีเมียน้อยอันนี้เขาเรียกว่าฆ่าตัวตาย แต่ถ้ารวยก็ยังไปไง ใช้เงินปิดปากเมียหลวงได้อะไรต่ออะไรได้นี่ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันไอ้คดีแทงกันสิบเอ็ดแผล แทงตายเพราะหึงหวง นะพอตายเสร็จแล้วก็กลบเกลื่อนทำลายหลักฐานเอาผ้าห่มคลุมไว้ ผ่านไปสามวันชาวบ้านเห็นกลิ่นเหม็น ได้ยินกลิ่นได้เห็นได้ได้ดมกลิ่นเห็นกลิ่นเหม็นก็เลยไปแจ้งตำรวจมาอ้าว นะวงจรปิดไปตรวจไปตรวจมาก็พบว่า คนฆ่าไม่ใช่ใครผัวตัวเอง แล้วก็หนีไปเรียบร้อยแล้ว พยานหลักฐานมาครบถ้วนแล้ว นะ ทั้งมีดนะทั้งเสื้อเปื้อนเลือดทั้งวงจรปิดรถจักรยานยนต์คนตาย ก็คงจะต้องดำเนินคดีกันต่อไป นะคดีพวกนี้หลายๆคนก็อยากให้ประหารชีวิต นะครับแต่ในแง่ของความเป็นจริงการพิจารณาคดีแล้วเนี่ยถ้า จำเลยรับสารภาพศาลก็ลดโทษคดีพวกนี้ก็ไม่ประหารชีวิต นะก็อาจจะติดคุกห้าสิบปียี่สิบห้าปีก็แค่นั้นแหละ นะครับหรือไม่ก็ตลอดชีวิตสักพักหนึ่งผ่านมาปีนึงก็ลดโทษแล้ว ติดไม่เกินสิบปีก็ออกมานะคดีพวกนี้ กรณีแทงสิบเอ็ดแผลเนี่ยนะครับก็ต้องดูนะครับว่าเป็นลักษณะทารุณโหดร้ายไหม นะครับถ้าเป็นการทารุณโหดร้ายก็ก็เป็นไงฮะประหารสถานเดียว นะกรณีนี้แทงสิบเอ็ดแผลเนี่ยถ้าถามผมเนี่ยอาจจะทารุณโหดร้ายถ้าฆ่าคนแบบทารุณโหดร้ายก็ประหารสถานเดียว นะครับ สถานเดียวเลย ทารุณโหดร้ายก็ประหาร ศาลจะลดโทษไม่ลดโทษก็แล้วแต่ถ้าศาลบอกว่าเออพยานหลักฐานที่มีเนี่ยเพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องอาศัยคำรับสารภาพจำเลยประกอบอันนี้ศาลก็ประหารชีวิตโดยโดยไม่ลดโทษ นะครับอันนี้เล่าให้ฟังนะถ้าฆ่าคนตายปกติ นะมันก็จำคุกตั้งแต่เท่าไหร่ สิบห้าปียี่สิบห้าตลอดชีวิตประหารชีวิตอะไรก็ว่ากันไป นะยี่สิบห้าแล้วก็ตลอดชีวิตแล้วก็ประหารชีวิต นะครับศาลจะลงเท่าไหร่ก็ได้ลดโทษได้กึ่งหนึ่งก็เหลือประมาณยี่สิบห้าปีอะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดฆ่าคนโดยทารุณโหดร้ายแทงสิบเอ็ดแสนเนี่ย ตายด้วยความยากลำบากคำว่าฆ่าคนโดยทารุณโหดร้ายหมายถึงทำให้ คนตายตายด้วยความยากลำบากไม่ได้ตายทันทีตายแบบทรมาน นะถ้าแบบเนี้ยจ้วงแทงสิบเอ็ดแผลเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะทารุณโหดร้ายก็อาจจะประหารชีวิต ไม่จำเป็นต้องอาศัยคำรับสารภาพ ของจำเลยเพราะอะไรเพราะพยานหลักฐานมันชัดหมดวงจรปิดก็มีมีดก็มีเลือดก็มี พยานแวดล้อมก็มี นะครับอันนี้ก็หนึ่งคดี นะครับนะอีกรายหนึ่งก็ที่หลานนะนักเรียนนอก เสพยาเข้าไปคลั่งนะเสพยาด้วยแล้วก็เป็นโรคจิตด้วยอะไรด้วยเนี่ย ไปฆ่าย่าตายนะฮะย่าตายเสร็จไปฆ่าหมอนวดอีก นะโอ้โหไล่ฆ่าเขาไปทั่ว เพราะอะไรเพราะมีปัญหาด้านจิตเภทจิตเวชอะไรเนี่ย ใครก็แล้วแต่ที่ลูกหลานติดยาเนี่ยพยายามแจ้งตำรวจนะ ให้ตำรวจมาจับไปนะครับแล้วก็เอาไปรักษา นะครับเพราะว่าเราถ้าเราปล่อยไว้เนี่ย มันอาจจะมีอาการหลอนพวกเสพยาพวกจิตเวชทั้งหลายเนี่ย นะเดี๋ยวก็ไปฆ่า ญาติพี่น้องคุณเอง นะหรือไม่ก็ไปฆ่าคนอื่นเขาอย่างกรณีก็ไปไล่ฆ่าหมอนงหมอนวดอะไร นะครับ เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเพราะนั้นใครมีผู้ป่วยจิตเวชนี่ก็ ต้องแจ้งตำรวจจับ นะแจ้งพมแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาดำเนินการช่วยกันจับกุมไป นะครับเพราะว่าอันตรายมากนะคนที่เป็นโรคจิตเนี่ยอยู่ดีๆก็ไปฆ่าคนนะครับ คราวนี้หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะถ้า คนเป็นโรคจิตเนี่ย นะเพราะว่าถ้าคนบ้าเนี่ยเราเอาไปขังคุกมันไม่เกิดมันต้องเอาไปรักษาเพราะมันบ้า นะครับนี่หลักกฎหมายสั้นๆมีแค่นี้ดูว่าตอนที่มันฆ่าคนฆ่าย่าฆ่าอะไรเนี่ยตามข่าวเนี่ยไอ้คนเนี้ยไอ้หลานชายนักเรียนนอก มันรู้ตัวเองไหมว่ามันกำลังฆ่าย่า ถ้ามันรู้ นะมันก็ติดคุก แต่ถ้าไม่รู้ก็ไม่ต้องรับโทษเอาไปรักษา เนี่ย คราวนี้ไอ้พวกโรคจิตทั้งหลายที่ไปฆ่าคนตายก็ต้องดูว่าเออมันรู้ตัวมันรู้ตัวขนาดไหน นะครับนะต้องดูว่ามันรู้ตัวขนาดไหนถ้ามันรู้ตัวมาก นะ ถ้ามันรู้ตัวมากรับโทษมากถ้ารู้ตัวน้อยก็รับโทษน้อยศาลก็ลดโทษได้ นะครับ นะรู้บ้างไม่รู้บ้างอะไรเงี้ยบางคนคุ้มดีคุ้มร้ายก็ไปฆ่าคนตายน่ากลัวนะ สมัยก่อนก็มีดูคดีไหม เดินเดินใครผ่านมาก็ชกหน้าเขา <laughs> มีดไล่ฟันก็บ้าง นะ บางคนเป็นโรคจิตด้วยขับรถด้วยโอ้โหยิ่งไปใหญ่เลยนะเพราะฉะนั้นลูกหลานญาติพี่น้องใครบ้าใครอะไรต่างๆเนี่ยต้องส่งโรงพยาบาลนะ หรือไม่ก็ต้องแจ้งตำรวจ นะครับ นะฮะเพราะว่ามันอาจจะไป ทำอันตรายกับสังคมชาวบงชาวบ้านเขาไม่รู้เรื่อง นะครับวันนี้ดูข่าวเมื่อเช้านี้ก็โอ้โหเห็นแล้วมันหวาดสงหวาดเสียวเหลือเกินอ่ะ อ่าก็นำมาอ่าเล่าสู่กันฟังนะ เมื่อเช้านี้มีคดีอาญาอ่าหลายหลายเรื่องหลายราวอยู่นะครับก็ อ่า เอามาฝากพี่น้องนะฮะ นะครับ